เอริกเทนฮากครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่แคร์กับข่าวโดนปลด และในเวลานี้นะครับนักเตะมีความมุ่งมั่น มีแรงกระตุ้นเป็นอย่างมากครับในเกมที่จะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ในสัปดาห์นี้นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมที่โคตรยากเลยนะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมจ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะครับแล้วลิเวอร์พูลในนาทีนี้ก็เล่นโคตรดีเลยครับส่วนแมนยูครับผลงานนี่สวนทางลิบลับฟ้ากับเหวเลยครับเพราะว่าล่าสุดครับก็ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการแพ้บาเยิร์นมาและก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเพิ่งจะแพ้คาบ้านให้กับบอร์นมัธไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับทางเอริกเทนฮากก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเกมว่า ผมยังได้รับการสนับสนุนจากสโมสร ผมรู้สึกแบบนั้นพวกเขาบอกผมแบบนั้น นั่นเป็นเรื่องที่โอเคในเวลานี้ผมโฟกัสแค่ตัวนักเตะผมโฟกัสแค่จะทำอย่างไรก็ได้ให้ทีมกลับมาผลงานดีอีกครั้ง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมกังวลณเวลานี้ผมไม่ได้กังวลเลยกับข่าวโดนปลดของผม ตอนนี้ทีมของเราไม่มีความสม่ำเสมอเลยผมต้องทำให้ทีมของเราสม่ำเสมอมากกว่านี้ นอกจากนี้นะครับเอริกเทนฮากยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมครับบอกว่าเกมที่แพ้กับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็สุดสัปดาห์ที่แล้วที่แพ้กับทีมอย่างบอร์นมัธจะไม่ส่งผลอย่างแน่นอนต่อนักเตะของแมนยูที่จะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์นี้แหละครับ โดยเทนฮากก็บอกว่า ผมคิดว่าในเวลานี้นักเตะทุกคนมีแรงกระตุ้นเป็นอย่างมากในเกมที่จะบุกไปเยือนที่แอนฟิลด์ในสัปดาห์นี้ นี่เป็นเกมที่ยากมากๆและนี่คือสิ่งที่นักเตะระดับท็อปต้องการพวกเขาต้องการความท้าทาย คุณต้องมองไปข้างหน้าเราต้องเก็บเรื่องเมื่อปีก่อนไว้ในความทรงจำแต่คุณต้องเรียนรู้จากเกมในวันนั้นและมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ และนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์เท่ๆอีกครั้งหนึ่งของเอริกเทนฮากที่มีความมุ่งมั่นเหลือเกินนะครับว่านักเตะของเขามีแรงกระตุ้นสุดๆนะครับในการที่จะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในสัปดาห์นี้แหละครับ สำหรับข่าวดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสัปดาห์นี้นะครับนักเตะอย่างมาคัสแรดฟอร์ดครับแล้วก็ลุคชอสามารถกลับมาลงเล่นได้นะครับแต่ว่าข่าวร้ายสุดๆเลยครับนักเตะอย่างแฮร์รี่แม็กควายครับจะไม่สามารถลงเล่นในเกมนัดนี้ได้นะครับนี่ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสุดๆเลยครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าเกมในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้จะจบลงอย่างไรครับ ก็ถือว่าในวันอาทิตย์นี้นะครับเป็นเกมสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยครับสำหรับทางเอริกเทนฮากครับเพราะว่าหลายๆคนก็คาดการณ์กันว่าหากแพ้ลิเวอร์พูลแบบหลุดลุ่ยแพ้ลิเวอร์พูลแบบเละเทะครับก็มีโอกาสสูงมากๆครับที่เอริกเทนฮากอาจจะโดนปลดจากตำแหน่งทันทีครับและนี่นะครับก็คือยอดรวมทั้งหมดนะครับในการซื้อตัวของเอริกเทนฮากหลังจากเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดูแล้วครับไทเรลมาลาเซียคริสเตียนอีริกเซนลิซานโดมาติเนสคาเซมิโรแอนโทนีเมสันเมาอังเรโอนาน่าลาสมุทฮอยลุนนะครับอัลไทบายินดีจอห์นนี่อีแวนนะครับทุกคนที่ซื้อมาตอนนี้ราคารวมอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเงินที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับกับสองปีที่มาสร้างทีมของเอริกเทนฮากครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับคำพูดของเอริกเทนฮากและถ้าเกิดสัปดาห์นี้ครับเอริกเทนฮากพาแมนยูไปแพ้ลิเวอร์พูลแบบเละเทะอีกครับยังคงมั่นใจในตัวเอริกเทนฮากอยู่ไหมครับถ้าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับก็คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ